คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามารถสร้างอาวุธ
มาสร้างคนรวมกัน รังสรรค์บ้านเมือง ประเทืองประทีปไทย
ข่าววันบวร บวรราชธานีอโศก วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 เป็นวันบวรของชาวบ้านราชค่ะ พี่น้องทุกคุ้มสีไปช่วยกันตัดแต่งต้นผักบุ้งแก้วที่เฮือนฟั่นเสี่ยว เพื่อเตรียมไว้ปลูก ทุกคนช่วยกันใช้เวลาไม่นานงานก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ช่วยกันคัดตัดแต่งมันเทศต่อ โดยบางส่วนเอาไปที่อุทยาน Boonniyom และเข้าโรงครัวค่ะ วันอังคารที่ 13 มิถุนายน คุณปัดซึ้งบุญบูรณกิติ พานักเรียนฐานงานกสิกรรมและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปช่วยกันปลูกผักบุ้งแก้วที่แปลงนาบริเวณเฮือนตลาด ด้วยพลังสามัคคีค่ะ ไม่นานงานก็เสร็จเรียบร้อย วันพุธที่ 14 มิถุนายน ท่านสิกขมาศกล้าคำฝัน อโศกตระกูล นำนักเรียนสมุนพระรามทั้งหมด 18 คน ไปช่วยกันปลูกผักบุ้งแก้วที่แปลงนาหน้าสวนทำกินค่ะ ผักบุ้งแก้วแตกต่างจากผักบุ้งชนิดอื่นๆ เพราะมียอดใหญ่สีเขียวใสกรอบน่ารับประทาน เป็นผักที่โตไวใช้เวลาเพียง 20 วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนการปลูกก็ง่ายนะคะ เพียงตัดต้นผักบุ้งเป็นท่อนๆ ยาวประมาณ 1 คืบ แล้วเอามาปลูกในแปลงนา หรือพื้นที่ที่ต้องการ หลังจากผ่านไป 20 วันค่ะ ก็สามารถตัดมารับประทานได้แล้วค่ะ
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหน
คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามารถสร้างอาวุธ
เป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถสร้างอาหารได้เหมือนกัน เดี๋ยวอีก 20 วันนะ เรามาดูผลงานของเราว่ามันจะงามจริงเหมือนอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนวันนี้ค่ะ เจริญธรรมนะคะ